แล้วนิทานช่วยส่งเสริม
ของโปรด
EF ได้ปะคะ
เสริมได้ดิเขาจะจินตนาการค่ะนิทานเนี่ยจะช่วยให้เขาจินตนาการตัวนั้นตัวนี้ขึ้นมา บางทีหมูสามตัวในเวอร์ชั่นของเขาอาจจะไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เราจินตนาการนึกออกไหม ซึ่งบางทีการที่เราเล่าหมูสามตัวทุกวันเราอาจจะเปลี่ยนเพิ่มกิจกรรมเป็นว่า วันนี้หมูสามตัวทำอะไรดีคะ ให้เขาพูดสมมติเด็กเริ่มโตหน่อยเนี่ยให้เขาเล่าว่าหมูตัวที่หนึ่งทำอะไรดี อาจจะไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้นึกออกไหมเราก็เปลี่ยนเรื่องราวได้เหมือนกันเหมือนกับว่าจากจินตนาการอันเดิมที่เขาเคย ดูในเล่มเนี้ยว่ามันสร้างบ้านแล้วหมาป่ามาเงี้ยวันนี้มีแบบใหม่วันนี้เรามาเล่านิทานแบบหมูสามตัวแบบเราแต่งขึ้นมาเองก็ได้
แล้วแต่งยังไงให้เสริม EF ปะ
แต่งอะไรก็ได้เลยคุณยิ้มอะไรก็ได้เลยหมูสามตัวไปเซเว่น ก็ได้ <laughs> นึกออกว่าจูงมือกันไปเซเว่นแล้วไปซื้อไอติมมาสามแท่งและไอหมูตัวที่สองไอติมดันตกพื้นร้องไห้แงแงแงตัวพี่ก็เลยแบ่งไอติมให้น้องอย่างเงี้ยเราจะเล่าอะไรก็ได้จะเสริมอะไรก็ได้เรื่องอยากได้การแบ่งปันอยากได้การแชร์ริ่งเราก็ใส่เข้าไป เลยว่าเนี่ยตัวพี่เนี่ยแบ่งไอติมให้น้องเสียสละความเป็นไอติมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้เขาฟังให้เขาแบบอ๋อหมูสามตัวก็มีเวอร์ชันใหม่ได้เลย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
คือเรื่องของความยืดหยุ่น
นี่คือการยืดหยุ่นที่เราต้องยืดหยุ่นก่อน แล้วบางครั้งการที่เมื่อกี้นิกกี้บอกว่านิกกี้นอนลงไปสโนยังไม่มานะตอนแรกอ่ะเขาก็ยังเล่นอยู่เราไม่ใช่ว่า fix ว่าแบบจะต้องรีบรีบรีบเธอต้องมาเธอต้องมาแบบเนี้ยเราต้องใจเย็นๆเพราะเด็กบางครั้งเขาติดพัน เราก็แค่ต้องดึงความสนใจจากตรงนั้น ย้ายมาตรงเราให้ได้ ย้ายมาให้เขาสนใจเราเองนะ